เนี่ย อันนี้ก็สิขายเนี่ย อยากขาย หน่อกล้วยก็สิขาย <laughs> มาเด้อจ้า หน่อกล้วยงามๆจ้า ขุดไปให้พร้อมค่ะ ผู้ใดอยากได้หน่อกล้วยปลูกเด้อ เนี่ย หน่อกล้วยสวยๆ ค่ะ ผู้ใดยังบ่มีพันธุ์ พันธุ์ใหญ่ๆเด้อค่ะ ข่าพันธุ์ต้นใหญ่ เนี่ยค่ะ เนี่ย กล้วยเคียใหญ่ เนี่ย แม่พันธุ์เนี่ย ผู้ใดอยากซื้อลูกมันก็เอาไปปลูก เนี่ย สันซาสิขุดไปให้เนี่ย อยากขายเนี่ย เนี่ย ต้นนั้น อีหยังต้นสีเหลืองๆเนี่ย ทองอุไรก็มี ผู้ใดอยากได้ก็สั่งเด้อจ้า อันนี้ลูกกบน้อยยังบ่ทันใหญ่ ลูกกบน้อยบ่ทันใหญ่ อันหอย หอยจูบ อันนี้หอยจูบ หอยจูบ เนี่ย บักนาวก็มีเนี่ย ผู้ใดอันสิเอาหยังก็เอา เนี่ย หอยจูบ เนี่ย ฟ้าทะลายโจรก็มีจ้า ฟ้าทะลายโจรเด้อเนี่ยเด้อ ผู้ใดจะเอาไปปลูกบอกมาเลย สั่งได้ ฮะ สั่งได้เนี่ย เป็นป่าอยู่เนี่ย ฟ้าทะลายโจรบ่อึด ที่อื่นบอกเป็นพืชหายาก ที่บ้านเป็นวัชพืช เนี่ย บักนาวเนี่ย กินเข้าไปก็โซดาเด้อ เนี่ย ผู้ใดเคยเห็นดอกบักนาวพันธุ์นี่บ่เนี่ย งามบ่จะว่า งามเนาะ พุ้นน่ะ เป็นป่าอยู่พุ้นน่ะ ฟ้าทะลายโจรเด้อ กุหลาบ อันนี้ก็มีเนี่ย เนี่ย กล้วยไม้เด้อ ผู้ใดอยากได้สายพันธุ์มันเด้อ มาเอาเนี่ย เนี่ย สั่งซื้อ อันนี้ปุ๋ยที่ฉีดให้เขาเด้อ เนี่ย เนี่ย ฉีดใส่ใบค่ะ เนี่ย ปุ๋ยทางใบ เนี่ย อันนี้ดอกบักนาวเนี่ย เนี่ย อันนี้หว่านไฟเด้อจ้ะ หว่านไฟที่เขาเจ้าบดเอาไปโปะหัวเด็กน้อยเวลาเด็กน้อยท้องอืดนะคะ เห็นผู้เฒ่าเพิ่นกินหว่านไฟกับซุปหน่อไม้หอมดีค่ะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเด้อจ้ะ เอามาปลูก ผู้ใดอยากได้ก็ คอมเมนต์มาจ้ะหว่านไฟอันนี้ สมุนไพรรอบบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ กินบักนาวโซดาเด้อเช้ามานี่หน่วยมันด่างซื่อเด้อนี่ เนี่ย พุ่นน่ะออกดอกเต็มอยู่เพิ่นสิเป็นหน่วยดก ผู้ใดอยากได้ดอกบัวงามๆก็คอมเมนต์มา น่ะ ดอกบัวก็งาม หอยกะใหญ่หอยกะใหญ่ เนี่ยค่ะหอยจุ๊บหอยจุ๊บนี่หอยอันนี้หอยอันเชอรี่ หอยจุ๊บนี่ หอยจุ๊บหางนกยุงนะคะ ปึ๊บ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 เพีย บักหอยจูบบักหอยจูบมาเด้อบักหอยจูบ ปึ๊บนี่ หอยจูบจ้ะแพดีดีหอยจูบก็ดี หอยจูบแพดีดี เพีย เพีย หอยจุบหอยจุบพุ่นน่ะ หอยจุบหอยจุบหอยจุบเนี่ย พุ่นน่ะมีแต่ลูกใหญ่ๆเลยอ้วนๆเด้เนี่ยผู้ใดอยากกิน พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ หอยจุบหอยจุบหอยจุบพุ่นน่ะ น้อยๆน้อยใหญ่เพิ่นผลิตพุ่นน่ะ หอยจุบเด้อ หอยจุบหอยจุบ หลายโพดพี่น้องเอ้ย สั่งเด้อผู้ใดสิสั่ง สังสาบ่มีนโยบายขายให้พวกนายทุนเด้อจ้ะสังสาขายให้ชาวบ้านกิน เขาเจ้าสิมาเอา ไปรับขายอยู่ตลาดสังสาบ่ให้ สังสาสิขายให้ชาวบ้านกิน เนี่ยให้คนใดเขาเจ้าอยากกินเขาเจ้ามากิน ให้แม่ค้าไปส่งตลาดมันก็เบิดมือเดียวแหละ แต่ว่าสังสาเสียดายหอย สังสาสิขายให้แต่ชาวบ้านกิน อันนี้ก็บ่อใหญ่เนี่ยเดี๋ยวสิขยายอีกอยู่จ้ะ หอยใหญ่หอยใหญ่หอยใหญ่นี่เพิ่นจะกินวัชพืชเพิ่นแบบนี้เด้อเห็นบ่นี่เพิ่นสิงาบงาบเลยเด้อนี่เห็นบ่นี่ เพิ่นสิกิน เห็นบ่ วิธีกินของเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิกินแตะผักเด้อจ้ะนี่ นี่เห็นบ่นี่ พูดน่ะตัวบักใหญ่หนึ่งเห็นบ่นี่ เห็นบ่จ้ะเห็นบ่จ้ะมาค่ะมาค่ะ คุณ เห็นบ่ คุณน่ะหลายหลาย หอยสังสาเด้อ คุณมีแต่ใบใหญ่ๆจ้ะมีแต่ลูกใหญ่ๆเด้อนี่เห็นบ่นี่ปึ๊บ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  เพิ่นกำลังกินเห็นบ่ อันนี้ไข่เพิ่นกำลังอันนี้เด้อจ้ะ เนี่ยไข่เพิ่นสิอัน เห็นว่าเพิ่นผุลงเพิ่นเป็นตัวเล็กๆตัวอ่อนเพิ่นสิร่วงลงไป เพิ่นก็ไปเป็นหอย เนี่ยค่ะ ปึ๊บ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 เพิ่นกำลังกินแตะผักอะค่ะ เห็นไหม นี่ วิธีป้อนอาหารหอยเด้อ บึ๊บนี่เห็นว่าเพิ่นอ้าปากบุ๊บนี่เอาใส่ปากเพิ่นโลด เนี่ยค่ะ หอยใหญ่หอยโตหอยใหญ่หอยโตใหญ่เร็วจ้ะ เพิ่นกินผักเนี่ยเห็นบ่ คุณน่ะ เพิ่นหงายอ้วน นี่ผักบุ้งค่ะผักบุ้งใจ นี่จ้ะ ขมิ้นก็มีเด้อผู้ใดหาพันธุ์ขมิ้นใหญ่ยาก อันนี้ก็ใช่ อันนี้ดอกกระเจียว ผู้ใดได้ต้นพันธุ์บอกเลยจ้าขายเบิดแล้วค่ะแบ่งนอขาย อันนี้ป้าหนึ่งเด้อค่ะนี่อันนี้ดอกกระเจียวเขาพนมรุ้งบุรีรัมย์เด้อนี่ อันนี้ก็ใช่จ้ะ อันนี้ขมิ้น อันเหลืองๆใหญ่ๆอะค่ะ ไปเป็นยา ขมิ้นแคปซูลเวลานั้น อันนั้นต้นผงชูรสมันหลายหลายตัดถิ่มลงมันก็แตกขึ้น นี่ค่ะ กินบ่นี่หอยจูบบ้าน somsa นี่เห็นบ่นี่ บึบนี่หอยมีแต่หน่วยใหญ่เลยจ้ะ คุณอ่ะเห็นว่าเป็น บึบนี่ วัน บึบบึบบึบ จ้ะ บึบ